ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำหูฟังบลูทูธแบบ Headphone ครับ หูฟังรุ่นนี้มาจากทางแบรนด์ WK WEKOME ครับ รุ่น BH แปดร้อย สเปค และฟังก์ชันพิเศษของเจ้าตัวนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันนะครับ ว่าเขามีอะไรมาให้เราบ้างนะครับนะครับพอเราแกะกล่องออกมานะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็จะมีหูฟัง Headphone BH แปดร้อย นะครับ ก็คือรุ่นนี้เลยนะครับ และจะมีสายนะครับ Micro ยู เอส บี และสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แถมมาให้ในกล่องเลยครับ แล้วก็จะมีกระเป๋าผ้านะครับสำหรับพกพาหูฟัง และมาปิดท้ายกันด้วยคู่มือการใช้งานเลยนะครับ ครับผมหูฟังรุ่น BH แปดร้อย รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหูฟังแบบ full size ครับ ก็คือโดยตัวหูฟังเนี่ยจะสามารถครอบได้ทั้งใบหูนะครับ ขณะที่เราใส่ออกแบบมาให้มีน้ำหนักที่เบาครับ และพับเก็บได้ง่ายทำให้เราเนี่ยพกพาไปได้ทุกที่เลยครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันเรื่องของวัสดุหูฟังรุ่นนี้กันนะครับ วัสดุของตัวก้านหูฟังนะครับ เป็นแบบโลหะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ โอกาสหักเนี่ยน้อยมากครับผม และวัสดุของตัวหุ้มหูฟังนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นหนัง พี ยู เกรดพรีเมียมครับ และมีส่วนผสมของไข่ขาวทำให้ย่อยสลายได้ง่ายครับ เมื่อหมดอายุการใช้งาน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ เวลาเราสวมใส่นะครับ จะทำให้เรารู้สึกนุ่มสบายหูมากๆครับ ไม่อึดอัดหูเลย ผมบอกได้เลยว่าเป็นวัสดุที่ชั้นยอดมากๆครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดกันเรื่องของสเปคของหูฟังรุ่นนี้กันนะครับ หูฟังรุ่นนี้นะครับใช้การเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยเวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง นะครับ และสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งแบบไร้สายและแบบมีสายครับ ซึ่งตัวหูฟังเนี่ยเขาจะมีพอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ มาให้นะครับ ในกรณีที่ว่าตัวหูฟังแบตเตอรี่หมดนะครับ เราก็สามารถเชื่อมต่อโดยตรงแบบมีสายโดยใช้สาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้เลยนะครับผม หูฟังรุ่นนี้นะครับใช้สนทนาต่อเนื่องได้ สิบสี่ ชั่วโมงครับ และใช้ฟังเพลงต่อเนื่องเนี่ยได้ยาวนานถึง ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเลย ส่วนระยะเวลา standby เนี่ยบอกได้เลยว่านานมากๆครับ ได้ แปดร้อยสี่สิบ ชั่วโมงครับผมจากการที่เรานำไปใช้งานจริงนะครับ หูฟังรุ่นนี้นะครับ รองรับไฟล์เสียงคุณภาพสูงอย่าง Qualcomm aptX อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันเรื่องของเสียงกันเลยครับ ย่านเสียงกลางนั้นให้แนวเสียงที่มีความคมชัดครับ เนื้อเสียงออกใสโปร่งโล่งสบายหู ส่วนย่านของเสียงสูงจะให้เสียงออกแนวใสครับ ทอดได้ไกลไล่ตัวโน้ตตรงตามต้นฉบับ ปลายเสียงเรียบเนียนไม่มีสากเสี้ยนครับ และมาปิดท้ายกันด้วยย่านของเสียงเบสครับ เสียงเบสลงได้ลึกกำลังดี ผสมผสานกับความนิ่มนวลทำให้รู้สึกว่าเบสออกตุ๊บตับ แต่ก็ยังฟังสบายๆ ให้อารมณ์แบบเบสธรรมชาติด้วยล่ะครับ